ทุกคลิปเราจะเอามาจิก
ทุกข่าวเราจะเอามาสะบัด
แบบรักชาติมากอ่ะซื้อมา500ใบ เขียนทีมไทย
โอ้ก็เขารักไง
รักไม่ถูก
สนับสนุนนะ
รักลูกไม่ถูกทาง
เชียร์ทีม
ทุกประเด็นเราจะเอามา กัด
ครอบครัวเนี่ยจะเป็นเกราะที่ดีที่สุดในการช่วยกันป้องกันบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูผู้ที่ติดยาเสพติดนะคะ
บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าที่เราอุ้มอยู่เนี่ยโตขึ้นมาแล้วมันจะดุมากอย่างเช่นบางแก้ว
แลพวก
กิบ
หมาแมว
พวกบาปเนี่ยไปทิ้งเนี่ยแทนที่พระจะได้ฉันหรือว่าเอาหนังสือไปซื้อหนังสือพระสงฆ์มาศึกษาแต่เอาไปซื้ออาหารหมาอาหารแมวหมดจ้า
วงการบันเทิงเราจะทำให้กระเจิง
ไม่ได้จะมองว่าที่รูปร่างหน้าตาคือชอบเป็นคนที่ไม่ลืมชาติกำเนิดของตัวเองมองมาว่าเอ๊ะมันจะมีดาราคือเขาก็ไม่ได้กับเขาเรียกว่าอะไรนะระบุชื่อไปหรอกว่าเป็นพลอยแต่มันก็เหมือนกับประมาณว่าขี้วีนขี้เวียง อ๋อเรามีเป็นเรื่องด้วยนะ
ตอนนั้นเราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ผู้ประกอบการป้ายโฆษณาอะไรต่างๆถ้าปิดไฟป้ายโฆษณาได้เร็วขึ้นก็จะเป็นการยอดเยี่ยมมาก
nap แปลว่างีบหลับใช่ไหมแล้วก็ lean แปลว่าเอนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนอะหัวเขาเติมมาให้เพื่อผิดหลักไวยากรณ์
แล้วเจอกับพวกเราที่ Green On TV KPP Channel 2
จิกสะบัดกัดกระเจิง